ฟังนะเจ้าพวกหัวขโมย ฉันจะเอาเรื่องพวกแกไปรายงานกับเอทีเลีย แล้วพวกเขาจะตามมาจับแก
หุบปากนะตะแก หืม กลับเข้าไปข้างในซะแม่สาวน้อยเดี๋ยวก็ได้เจ็บตัวเพราะดาบนั่นหรอก
วางหินนั่นลง แล้วไปซะ
พยายามอย่าทำหายอีกนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนเพราะฉันจะให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้าย ฮึดฮึด ฮึด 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 ฮะ เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึด ฮะไม่เลวนี่ยายหนูแต่ฉันไม่มีเวลาเล่นด้วยหรอกนะ
แกต้องเป็น necromancer ที่ห่วยแตกที่สุดที่ฉันเคยเจอมา
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะแต่ว่า ฉันน่ะเป็นแค่กับดัก
แล้วแกจะจับอะไรงั้นเหรอ
ก็ necromancer ยังไงล่ะ อย่างเธอไง
ฉันไม่ใช่ necromancer ซะหน่อยแต่ทึ่มฉันกำลังตามล่าพวกมันต่างหากเล่า
ฉันก็เหมือนกัน เฟลิน่าเหรอ
มนุษย์เหรอ มีหน้าแล้วถึงได้ตาถั่วนะ
ฮะว่าฉันตาถั่วงั้นเหรอเธอเป็นคนโจมตีฉันก่อนนะ
ก็เพราะว่านายมีไอ้ ไอ้สิ่งเนี้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันจะใช้มันล่อ necromancer ออกมาไง
necromancer น่ะไม่สนใจเนื้อเน่าๆหรอก นายจะได้มาแต่ไอ้พวก undead นะสิ
ฉันคิดว่าได้มาทั้งคู่เลยนะ เห็นไหมแผนฉันได้พอเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเธอไปไหนเนี่ย โอ้ยคืนนี้สนุกชะมัดเลย ปีนต้นไม้ โดนซอมบี้ไล่กวดแล้วยังไงต่อทีเนี้ย เออนี่เธอไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เงียบสิ นี่ตามฉันมาทำไมเนี่ย
นอกจากเอาตัวเองให้รอดแล้ว ฉันต้องให้เธอช่วย
ไม่ต้องบอกก็รู้เข้ามาข้างในสิ
แล้วของพวกนี้มันอะไรเนี่ย
ห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น เอาล่ะ นายตามล่า necromancer มาทำไมอะ
ก็ตั้งแต่รอดออกมาจากเหมืองบาซอนได้ฉันก็แบบ
เดี๋ยวนะนายเป็นผู้รอดชีวิตจากเหมืองบะเซางั้นเหรอ นายคงชื่อลูแคนใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นกับที่นั่นรูปแบบการโจมตีเป็นยังไง
เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นสิคุณผู้หญิงฉันก็ไม่รู้เกี่ยวกับรูปแบบการโจมตีเหมือนกันน่ะหรือแผนของ necromancer อะไรทั้งนั้นฉันแค่โดนบังคับให้มาทำแบบนี้เท่านั้นแหละ ฉันน่ะไม่ใช่นักรบด้วยซ้ำ หรือผู้กล้า ฉันเป็นคนธรรมดาที่พยายามจะมีชีวิตของฉันน่ะ และในตอนนี้มันหมายถึงการตามล่า necromancer
ฉันละแปลกใจที่ในที่สุดพวกผู้นำของเฟเดลก็ยอมรับการปรากฏตัว ฉันอะล่าพวกมันมาเป็นปีๆ
บางทีเราอาจจะร่วมมือกันได้
ฉัน เหมาะที่จะทำงานคนเดียวมากกว่านะ นายค้างที่นี่ได้นะแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องลุยเดี่ยวแล้ว
เออ เออใช่ฉันเองก็ทำงานคนเดียวได้ดีกว่าเหมือนกัน
ลูแคน อะ ไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ แผนที่ฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เธอหมายถึงแผนที่เนี่ยนะนะ
เฮ้ย เอาคืนมานะ บอกแล้วไงว่าฉันจะล่าในโครไมเซอร์ตามลำพังนะ
ล่าด้วยธนูเนี่ยนะเหรอ
ฮะ
ฟังเนี่ยฉันเข้าใจว่าเราทั้งคู่เป็นพวกลุยเดี่ยวแต่ตอนนี้เรามีเป้าหมายเดียวกัน เราน่าจะร่วมมือกันไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็ได้ แต่พอเราเจอรังของนิโครไมเซอร์แล้ว นายต้องหลีกทางไป
งั้นตกลงตามนั้นเอ่อว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
นิก้า อย่าทำให้ผิดหวังเชียวล่ะลูแคน